ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่2ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่ 9 ปาปวรรควรรณนา เรื่องที่2ไม่ควรทำบาปบ่อยๆ พระพุทธภาษิต ปาปัญเจปุริโสกยิรา ณนังกยิราปุณปุนัง ณตัมหิฉันทังกยิราถะ ทุกโขปาปัสสะอุจจโย คำแปล ถ้าบุคคลต้องทำบาป ไม่ควรทำบาปนั้นบ่อยๆ ไม่ควรพอใจในบาป เพราะการสั่งสมบาปเป็นเหตุแห่งทุกข์ อธิบายความ บาปอธิบายมาแล้วในเรื่องที่1แห่งวรรคนี้ จะอธิบายก้าวหน้าต่อไปในเรื่องที่ทรงเตือนมิให้ทำบาปบ่อยๆ และไม่ให้พอใจในบาป บุคคลทำสิ่งใดบ่อยๆ สิ่งนั้นย่อมกลายเป็นนิสัย มีความเคยชินในทางนั้น นานเข้ากลายเป็นอุปนิสัยและวาสนา นิสัยคือสิ่งที่ทำจนเคยชิน เช่นพูดคำหยาบบ่อยๆ เป็นต้น เมื่อหลายครั้งเข้า สิ่งนั้นก็กลายเป็นนิสัยของบุคคลผู้นั้น ตรงกับที่ใช้ในภาษาอังกฤษว่า habit อุปนิสัยหมายถึงแววของใจ หรือความโน้มเอียงในการทำอย่างใดอย่างหนึ่ง คือมีแนวโน้มในทางนั้นทางนี้ เช่น มีแนวโน้มทางเมตตากรุณา ทางโหดร้าย ทางดนตรี ทางอักษรศาสตร์ บทประพันธ์ หรือวิทยาศาสตร์ เป็นต้น การที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งทับถมอยู่ในจิตใจเป็นเวลานานๆนั้น มันย่อมแสดงแววออกมา แสดงความโน้มเอียงออกมาให้เห็นอยู่เสมอ และมีอิทธิพลต่อชีวิตจิตใจของผู้สั่งสมมันมาอย่างยิ่ง จนกระทั่งไม่อาจต้านทานได้ นี่คือลักษณะที่เรียกว่าวาสนา impression ขอได้โปรดอย่านำเอาคำว่าวาสนาที่ใช้ในที่นี้ ไปปนกับวาสนาที่คนทั่วไปพูดถึง เพราะนั่นเขาหมายถึงบารมีหรือคุณความดีที่สั่งสมมามากแล้ว ผลิตผลออกมาเป็นความสุขความเจริญแก่ผู้นั้น เช่น เมื่อเห็นใครได้ดีมีสุขโดยไม่ต้องพยายามมากนัก เราก็มักพูดว่า เขามีวาสนาดี วาสนาของเขาสูง เป็นต้น งานทุกอย่างที่เราทำ ความเคลื่อนไหวทางกาย ความคิดทุกอย่างที่เราคิด ย่อมทิ้งร่องรอยเอาไว้ในจิตใจ แม้โดยปกติเราจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนัก แต่มันก็ทำงานอยู่ในภาคความรู้สึกใต้สำนึกของสมอง หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า subconscious region of brain จำนวนรวมของวาสนาหรือความประทับใจที่มีอยู่ในดวงจิตของเรานั่นเอง เป็นสิ่งตัดสินความเป็นของเรา คือเราจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่วาสนาในดวงจิตนี้ และมันก็มีติดต่อกันมาหลายๆชาติ จนกลายเป็นลักษณะนิสัย หรืออุปนิสัยของบุคคลผู้นั้นไป ความประทับใจหรือ impression ที่ดีย่อมสร้างอุปนิสัยดี ที่ชั่วสร้างอุปนิสัยชั่ว ถ้าคนใดคนหนึ่งได้ยินได้ฟังแต่คำชั่ว คิดแต่เรื่องชั่ว และทำกรรมชั่วติดต่อกันเป็นเวลานาน ใจของเขาก็จะเต็มไปด้วยความประทับใจหรือ impression ที่เลว สิ่งนั้นจะมีอิทธิพลครอบงำความคิดและการกระทำของเขา จนทำให้เขาลืมข้อเท็จจริงต่างๆไปเสียสิ้น เมื่อความประทับใจนั้นทำงานอยู่เสมอ ผลที่ออกมาก็ต้องชั่ว คนนั้นก็ต้องเป็นคนชั่ว ชั่วอย่างที่ช่วยได้ยากจริงๆ ผลรวมของความประทับใจอันเลวร้ายที่สั่งสมอยู่ในดวงจิตของเขานี่เอง จะสร้างพลังผลักดันอย่างแรงให้เขาผู้นั้นประกอบกรรมชั่ว เขาจะเป็นเสมือนเครื่องจักรที่อยู่ในความรับผิดชอบของวาสนา หรือ impression มันจะบังคับให้เขาทำความชั่วอยู่ร่ำไป ในทำนองเดียวกัน ถ้าบุคคลคิดแต่สิ่งที่ดี พูดดี และทำดีอยู่เสมอ ผลรวมของความประทับใจเหล่านั้นเป็นสิ่งดี เมื่อมันสั่งสมมากเข้าก็จะกลายเป็นพลังใหญ่บังคับให้เขาทำแต่กรรมดี ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ไม่มีอำนาจใดๆมาหยุดยั้งได้ แม้บางคราวเขาปรารถนาจะทำกรรมชั่วบ้างก็ทำไม่ได้ เพราะมโนธรรมไม่ยินยอม ตรงกันข้ามมันจะดึงเขากลับจากการประกอบกรรมชั่วนั้น อุปนิสัยอันดีงามได้รับการปลูกฝังลงในคนด้วยวิธีดังกล่าวมานี้ อุปนิสัยอันมั่นคงในความดีเช่นนี้ย่อมไม่เปลี่ยนแปลงไปเพราะสิ่งรบเร้าเย้ายวนภายนอก สิ่งเย้ายวนไม่สามารถทำให้เขาเปลี่ยนเจตจำนงได้ ความโน้มเอียงในการทำความดีของเขาได้เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเต็มที่เสียแล้ว ผลของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราสามารถควบคุมอินทรีย์ของเราได้ คือสามารถควบคุมตา หู จมูก ลิ้นกาย และใจ ไม่ให้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลแห่งความชั่ว ความดีและความชั่วย่อมมีผลของมันเองทั้งสองอย่าง คือการทำดีย่อมให้ผลดี การทำชั่วให้ผลชั่ว ความดีและความชั่วย่อมผูกพันอยู่กับวิญญาณของเรา ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ถ้าต้องทำบาปหรือทำชั่วก็อย่าทำบ่อยๆ ไม่ควรพอใจในความชั่วนั้น คนที่จำเป็นต้องทำอะไรด้วยความไม่พอใจนั้นย่อมทำได้ไม่ยืด เมื่อหมดความจำเป็นหรือสิ่งบังคับก็จะเลิกทันที แต่ถ้าทำด้วยความพอใจจะทำอยู่เรื่อยๆ ทำได้เสมอ เพราะมีความพอใจเป็นผลตอบแทน อยู่ในตัวแม้จะไม่ได้รับสิ่งอื่นก็ตาม แต่ความพอใจในบาปนั้นไม่ดีแน่ เพราะไม่มีอะไรร้ายแรงน่ากลัวเท่าการสั่งสมบาป มันมีผลเท่ากับการสั่งสมทุกข์ไว้ในตน ทำลายตนให้พ่ายแพ้ยับเยิน ในโลกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าบาปกรรม นับเป็นศัตรูที่มองไม่เห็นตัวตน แต่มีอิทธิพลร้ายแรงต่อชีวิตมาก อีกหนึ่งนาทีข้างหน้าจะถึงตัวเราอยู่แล้ว เราก็มองไม่เห็นมัน เราไม่รู้จะหนีอย่างไร ใครที่มีศัตรูหรือเวรกรรมก็นับว่าโชคร้ายมาก เพราะมันทำเราได้ข้างเดียว เราไม่รู้จะโต้ตอบมันอย่างไร นอกจากมันมีกำลังมหาศาลแล้ว ยังมองไม่เห็นตัวตนเสียอีกด้วย ท่านจึงสอนให้กลัวเวรกรรมไว้ให้มาก พระพุทธภาษิตที่ยกมากล่าวในเรื่องนี้ พระศาสดาทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย ที่เชตวนาราม เมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระเสยยสกะเถระ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบพระเสยยสกะเถระ พระเสยยสกะเป็นสัทธิวิหาริก คือลูกศิษย์ของพระโลลุทายี ได้บอกความที่ตนไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์แก่พระโลลุทายีนั้น เพราะความกำหนัด ถูกกามราคะรบกวน พระโลลุทายีได้ทราบความนั้น จึงบอกให้พระเสยยสกะทำกามกิจสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง เมื่อพระเสยยสกะถามว่า การกระทำอย่างนี้สมควรแก่สมณะหรือ พระโลลุทายีบอกว่า ฉันเองก็ทำเหมือนกัน เมื่อมีความกำหนัดเกิดขึ้น พระเสยยสกะเชื่อ เพราะเห็นว่าเป็นคำบอกของอุปัชฌาย์อาจารย์ จึงประกอบกามกิจสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองทุกครั้งที่มีความกำหนัดเกิดขึ้น พระเสยยสกะบอกความนี้แก่ภิกษุอีกหลายรูป ภิกษุทั้งหลายนำความนี้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์รับสั่งให้พระเสยยสกะเข้าเฝ้าตรัสถาม เมื่อพระเสยยสกะทูลรับความจริงแล้วทรงติเตียนนานาประการ เป็นต้นว่า กรรมอย่างนี้เป็นไปเพื่อทุกข์อย่างเดียว ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุกระทำเช่นนั้น ภิกษุใดฝ่าฝืนเป็นอาบัติสังฆาทิเศษ แล้วทรงแสดงธรรมว่า ปาปัญเจปุริโสกยิรา เป็นอาทิ ความว่าถ้าบุคคลต้องทำบาปก็ไม่ควรทำบาปนั้นบ่อยๆ เป็นต้น มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น การประกอบกามกิจสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองที่เรียกในพระบาลีว่า สันเจตนิกาสุกกวิสัตถิ คือการแกล้งทำน้ำสุกกะหรือน้ำอสุจิ หรือน้ำกามให้เคลื่อนนั้น พระพุทธเจ้าทรงห้ามภิกษุมิให้ทำ ทรงปรับอาบัติไว้ถึงสังฆาทิเศษซึ่งอยู่ในประเภทอาบัติหนัก เท่ากับการสัมผัสกายหญิงและการพูดเกี้ยวหญิง ภิกษุต้องอาบัตินี้แล้วต้องแสดงต่อสงฆ์ แสดงต่อเอกบุคคลหรือ individual ไม่ได้ มีรายละเอียดเรื่องการออกจากอาบัติสังฆาทิเศษมากอยู่ อาบัตินี้หนักเป็นที่สองรองจากปาราชิก ปาราชิกต้องแล้วขาดจากความเป็นภิกษุ แพทย์บอกว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองบ่อยๆ ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมเร็ว มีกำลังต้านทานโรคน้อย อ่อนเพลีย และสมองมึนชา สติปัญญาถดถอย เบื่องานและหงุดหงิด และอาจพาให้เป็นโรคอื่นๆได้อีกหลายอย่าง ในแง่การปฏิบัติธรรม พฤติกรรมนี้ทำให้พรหมจรรย์เศร้าหมอง ขาดการควบคุมตน ยอมแพ้ต่ออำนาจครอบงำของกามราคะ เป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้าของจิตที่แล่นไปในธรรม พระพุทธเจ้าจึงทรงห้ามภิกษุไม่ให้ทำอย่างเด็ดขาด ผู้ปฏิบัติโยคะหรือโยคีย่อมระวังเป็นที่สุดที่จะไม่ให้น้ำสัมภวะ คือน้ำกามเคลื่อนออกจากตน มีความรู้สึกว่ามันคือหยดของชีวิต เมื่อมันเคลื่อนออกก็เท่ากับหยดของชีวิตได้เคลื่อนออกไปจากตน คนที่มักมากในกามจึงมักตายเร็วกว่าเวลาที่ควร เพราะหยดชีวิตได้เสียไปมาก ผู้ประพฤติพรหมจรรย์จึงมักอายุยืนกว่าผู้มักมากในกาม พรหมจรรย์ที่กล่าวนี้หมายถึงการถือพรตไม่เสวยกามารมณ์ กล่าวอย่างละเอียดการเสวยกามารมณ์มีลักษณะอยู่8ประการ หมายเหตุจากปรัชญาฝ่ายโยคะของสวามีสัตยานันทบุรี หน้า 274 ลักษณะของการเสวยกามารมณ์8ประการคือ 1. การฟังเรื่องอันเป็นกามารมณ์ 2. การพูดจาสนทนาถึงเรื่องกามารมณ์ 3. การเล่นซึ่งบันดาลให้เกิดกามารมณ์ขึ้นในใจ เช่นเต้นรำเป็นต้น 4. การมองเพศตรงข้ามด้วยใจที่เจือด้วยราคะ 5. การสนทนากับเพศตรงข้ามในที่ลับหรือในที่สงัด 6. การกอดจูบสัมผัสเพศตรงข้าม 7. การนึกใฝ่ฝันถึงเพศตรงกันข้าม 8. การเสพเมถุนหรือเสพกาม พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเมถุนสังโยค คือกะอาการแห่งเมถุนไว้7ประการ มีลักษณะคล้ายกับที่กล่าวแล้ว มีความพอใจในเสียง ในการหัวเราะยิ้มแย้มของเพศตรงกันข้ามเป็นต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ